เรามาลุ้นกันว่ามันจะออก option พิเศษอะไรครับ บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมพาทุกคนไปลงในส่วนของ Fall of Garthem ใน normal mode มาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้ระบบ และก็วิธีการแลกของบวกกับ option ของในดัน Fall of Garthem ด้วยนะครับ โดยก่อนที่เราจะทำการแลกในส่วนของเสื้อมัฟแล้วก็ในส่วนของประดับนะครับ เราต้องผ่านการเปิดดัน Fall of Garthem ตัวนี้มาก่อนนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ผ่านในส่วนของการเปิดดัน Fall of Garthem เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านขวาบนนะครับ ก็ไปเดินตามนั้นได้เลย เราแค่ผ่านดันเท่านั้นไม่จำเป็นต้องลงดันทั้ง normal หรือ hard อะไรเลยนะครับ เพราะเมื่อเราผ่านดันเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตู้ สาม ตัวนี้มันก็จะโผล่มา โดยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ระบบในส่วนของการแลกของสวมใส่และก็การ option นะครับ ใครที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาและรู้จักเราเป็นครั้งแรก ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ทางช่องของเรากำลังมุ่งสู่ ห้าพัน Subscribe ครับผม มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ มาเรียนรู้กันในตู้แรกเลยครับผม ผมจะเริ่มจากตู้ขวาและก็ไปซ้ายนะครับ ในตู้ขวาก็จะเป็นการแลกในส่วนของ King Schmidt Suit ก็คือในส่วนของเสื้อ King Schmidt Mantle หน้าตาแบบนี้นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น King Schmidt ในส่วนของประดับครับ โดยในส่วนของประดับเนี่ยจะมีหลากหลายมากครับที่ผมแลกมาแล้วณวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ King Schmidt Strong Insignia นะจะได้ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นในส่วนของสายกายภาพครับ ส่วนในสายอื่นๆที่เพื่อนอยากเล่น เพื่อนๆก็ลองมาดูณตรงนี้ได้ครับ เพราะว่ามันเยอะมากแต่วัตถุดิบที่ใช้เท่ากันครับผม ในส่วนของการแลก King Schmidt Suit และก็ Mantle นะครับ จะใช้วัตถุดิบที่เท่ากันนั่นก็คือหินส้มเล็กทั้งหมด ห้า ชิ้นต่อการแลกครับ แล้วก็ Temporal Crystal ทั้งหมด สิบ ชิ้นครับผม ถ้าใครจะแลกทั้ง สอง ชุดก็ใช้หินส้มเล็กเป็น สิบ แล้วก็หินขาวอันนี้เป็น ยี่สิบ ครับผม โดยณคลิปนี้ผมแลกเป็นในส่วนของ King Schmidt Mantle มาแล้ว แต่ King Schmidt Suit นั้นผมไม่ได้แลกเอาไว้นะครับ ในส่วนของการแลกประดับ King Schmidt ในสายต่างๆที่เพื่อนๆเล่นนะครับ เราก็จะใช้หินส้มใหญ่อันนี้ที่ได้จากในส่วนของ Hard Mode ทั้งหมด ห้า ชิ้น และก็ใช้หินแดงที่ได้จาก เอ โอ จี เอช ทั้งหมด ห้า ชิ้นครับผม หลักการแลกก็เหมือนกับที่ทำให้ดูในส่วนของเสื้อแล้วก็มัฟครับผม ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตู้กลางนะครับ ตู้กลางเอาไว้ทำอะไร ก็พูดง่ายๆเลยเอาไว้ Enchant หรือ option นั่นเองครับ ในส่วนของการ option เสื้อและก็มัฟนะครับ เราต้องใช้หินส้มเล็กในการ option หนึ่งครั้งเนี่ยห้าชิ้น แล้วก็หินม่วงทั้งหมด สิบ ชิ้นครับ โดยการ option ทั้งเสื้อและก็มัฟนะครับ จะมีการ option ได้ทั้งหมด สาม ช่อง ก็คือช่องที่ สี่ ช่องที่ สาม และก็ช่องที่ สอง ตามที่เมาส์ผมชี้ไปนะครับผม อันนี้คือตาราง option ในส่วนของเสื้อครับ สล็อต สี่ สาม สอง ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ muff ครับ สล็อตสี่ สาม สองเนี่ยก็จะไม่มีพวก dex Vit อะไรแล้ว ก็ในส่วนของ option ประดับนั้น ในสล็อตที่ สี่ ก็จะเป็นในส่วนของ status สล็อตสามก็จะเป็นในส่วนที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ อยู่ที่ว่าเราจะได้อะไร และสล็อตสุดท้ายก็คือสล็อต special หรือ option พิเศษที่หลายๆคนต้องการครับ ในส่วนของสายกายภาพยกตัวอย่างเนาะก็ต้องการที่จะเป็นในส่วนของ Strong ครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของ option พิเศษนะครับ ก็จะมี Flash Strong Crescent Bow Divine Power Liquid และสุดท้ายก็จะเป็น White Cloud ครับส่วน option พิเศษตรงนี้อยู่ที่ดวงของแต่ละท่านว่าจะออฟได้แบบไหนครับ และต่อมาคือในส่วนของการ option ประดับ เราจะใช้หินส้มใหญ่ทั้งหมด สิบ ชิ้น และก็หินแดง เอ โอ จี เอช ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นต่อการ option หนึ่งช่องครับ ถ้าเราจะออฟทั้งหมด สาม ช่อง เราต้องใช้หินส้มใหญ่ทั้งหมด สามสิบ อัน และก็ใช้หินแดง เอ โอ จี เอช ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ อันครับ มันใช้หินส้มใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก แต่มันใช้หิน เอ โอ จี เอช ค่อนข้างจะหนักมากครับผม และมันก็จะ special กว่านั้นนะครับ ในส่วนของช่องที่สอง ตรงนี้ที่มันจะสามารถออก option พิเศษอะไรก็ได้แบบสุ่ม มันยังสามารถมีโอกาสแตกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่าเราจะดวงดีหรือเราจะดวงสวยนะครับ ผมจะสามารถ option ได้แค่ หนึ่ง ชุดเท่านั้น ในตู้ซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็นตู้ที่ไว้สำหรับย่อยพวกชุด muff แล้วก็ในส่วนของประดับที่เราไม่ต้องการครับผม เดี๋ยวผมลองกดในส่วนของ garment ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่ะ ชุดเนี้ยมันจะย่อยได้เฉพาะชุดที่เราออฟสำเร็จไปแล้วเท่านั้น และเราไม่ต้องการเนาะ ส่วนถ้าเรายังไม่ได้ option แบบที่ผมทำให้ดูอยู่เนี้ยจะไม่สามารถเอามาย่อยได้นะครับ การย่อยนะครับในส่วนของ muff แล้วก็เสื้อเนี่ยมีโอกาสได้หินส้มเล็กกลับมาแบบสุ่มนะครับ สามถึงเก้า อันครับผม และในส่วนของการย่อยประดับตัวนี้นะครับ เราจะมีโอกาสได้หินส้มใหญ่กลับมา เก้าถึงยี่สิบเอ็ด อันครับ เราก็เรียนรู้กันไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับ สาม ตู้นี้ว่าทำอะไรได้บ้าง เวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะทำการ option ให้เพื่อนๆดูครับ โดยที่เราจะเริ่มจากในส่วนของ King Schmidt Mantle ก่อนครับผม ก็คุยตู้กลางเลือก Garment ครับผม ก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้ และ Enchant ที่ได้ก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ อันเนี้ย muff จะไม่มีในส่วนของ status ครับ มาเรามาดูกันว่ารูแรกได้อะไรครับ Ting Spirit สี่ ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากได้ อี เอ ห้าห้าห้า ครับ ผมจะไปให้ในส่วนของ Shura เค เอ กับอาชีพโดแรมใส่ครับ เมื่อมันไม่ได้ตามตรงใจนะคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะไปย่อยมันทิ้งให้ดูด้วยครับ อ่ะในช่องที่สามก็ได้ อี เอ นะครับ แต่มันยังไม่สุด เรียบร้อยครับ ได้ Fighting Spirit สี่ อี เอ สาม แล้วก็ Fighting Spirit ห้า ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ และเดี๋ยวผมทำการย่อยให้ดูเลยครับ ก็เลือกในส่วนที่เราอยากจะย่อยนะ หัวข้อนี้ผมเลือกเป็น Garment ครับ แล้วหลอกมันจะเปลี่ยนไปจากตอนแรกที่เราไม่ได้ option ไว้นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ เลือกหัวข้อที่สองเป็นดำเนินแยกครับ โอ้โห ได้ห้า ก็ถือว่าไม่แย่ครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของไฮไลท์ที่หลายๆคนคงอยากจะดูที่สุดในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือการ off ในส่วนของประดับ King Schmidt ครับผม เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาก ในช่องที่สี่ ใช้หินส้มใหญ่ สิบ แล้วก็หินแดง สี่สิบ ครับผม เลือกดำเนินการ Enchant ครับ ช่องที่สี่ และก็สาม ไม่มีโอกาสแตกนะครับ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีโอกาสแตกในส่วนของช่องที่สอง ที่เป็น Special Effect ครับ ลักสามครับ ก็จริงๆ ถ้าใส่กับตัวนี้มันไม่ได้ใช้ แต่ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน เราไปต่อกันในส่วนของช่องที่สามครับ Fighting Spirit เจ็ด เลยนะครับ อันนี้คือ top สุดของ Fighting Spirit นะ สมมุติถ้าช่องสุดท้ายออกมาดีๆ แล้วตรงสายเนี่ย ผมว่าก็ติดปีกเหมือนกันนะครับ ประดับนี้เนาะ แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าห้ามแตกนะ ท้ายแล้วครับ ในช่องที่สอง เรามาลุ้นกันว่ามันจะออก option พิเศษอะไรครับ เขาจะเตือนเราก่อนนะครับว่ามีโอกาสที่จะเสียหายอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สาม สอง หนึ่ง มา เอ้ย แบบนี้ผม off King Schmidt สำเร็จครับ แสดงว่าคลิปเนี้ยประสบความสำเร็จในการ off ที่มันไม่แตก option ที่เราได้จะได้ option อะไรครับ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ กากสุดเลยได้ไว้ข่าวครับ เมื่อใช้กับ Lucky Day ได้ เอ เอส พี ดี บวกสองครับ โอ้โห อย่างแย่เลยหมดไปตั้งประมาณ สามสิบเกือบ สี่สิบ เอ็ม อะครับ เฮ้ย ออกเป็นอย่างอื่นให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ ถ้าออกเป็นสตองมานี่สวยเลยนะครับ ช่างมันถือว่ามันก็ยังติดมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าด้วย ถือถ้าขายได้สัก สิบ เอ็ม ก็ยังดีครับ ขาดทุนน้อยหน่อยละกัน โอเค ส่วนถ้ามันไม่ติดมันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบไหน มันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเราใช้ skill Lord Vermilion นะครับ เป็นสายฟ้าผ่าลงมาตุ้ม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 นะครับผม วันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ มาเรียนรู้ในส่วนของระบบแลกของแล้วก็ option ในดัน Fall of Glastheim กันนะครับ และก็มาสนุกสนานนิดหน่อยในการ option ประดับครับผม แล้วก็มัฟด้วยเนาะ สุลต่านสายดวงยังไม่เกิดในคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ